สวัสดีครับ พบกับหงแดงได้อีกหนึ่งช่องทางชี้มวยเด็ด ชี้มวยเด็ดวันนี้ชี้ไปที่มวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ 26 กุมภาพันธ์ เป็นเรื่องราวของมวยไทยเจ็ดสีล้วนๆนะ วันนี้มาพร้อม 3 ฟอร์มล่าสุดอาวุธที่ใช้ประกอบการต่อสู้มวยรักมวยชอบ พร้อมเรทราคาต่อรองล่าสุด FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง ถ้ามีโฆษณาดูโฆษณาให้หงแดงด้วยหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง FC ที่ยังไม่มีตัวช่วย หงแดงแนะนำแอดหง118แอดหง118นี่ FC สามารถจิ้มมวยรักมวยชอบได้ ออกตัวมวยรักมวยชอบได้ ในแอดหง118 มีมวยหูเอกตอรามอินทราคอยให้ข้อมูลอยู่ วันนี้เป็นเรื่องราวของมวยไทยเจ็ดสีล้วนๆนะ ถือว่าเป็นมวยไทยเจ็ดสีฉีกทุกความมัน เรทออกมานี่มองว่าเบียดคู่ขี้สูสีเลย ไปที่คู่หนึ่งคู่หนึ่งนะนิชาวเอราวันวันนี้เจอกับยอดยุทธนายกนินท่าขนอม พิกัดน้ำหนัก 127 นิชาวนี่ 20 จากยะลานะขณะที่ยอดยุทธเนี่ย 18 จากสุราษฎร์3ฟอร์มล่าสุดของนิชาวชนะน็อกยก 30 แสนสิทธินายกอนงชนะคะแนนร็อกกี้วอวันนทวี แพ้คะแนนปลาทูทองตีน้อยกระชิน 3 ฟอร์มล่าสุดของยอดยุทธชนะคะแนนใกล้ลุ่งเล็กศูนย์กีฬาบ้านในกุ้ง ชนะคะแนนร็อกกี้วอวันนทวีสุดท้ายนะ ชนะคะแนนฉลามเพชรสอนพิชัย เปิดเกมเนี่ยนี่ชาวเตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัว บูดุดันนะ ซ้อมอยู่เอราวัณภายใต้การดูแลของร้อยตำรวจโทเกียรติศักดิ์มูดอขณะที่ยอดยุทธนายกนินท่าขนอมเนี่ย ซ้อมอยู่สอโชคมีชัยนะ เป็นมวยขวาสรีระรูปร่างดีแข้งขวาหนักแรง เข่าในเหนียวแน่น วันนี้นะหงแดงชอบไปที่ยอดยุทธนะ ยอดยุทธเนี่ยในดีนอกดีนะ ซ้ายหน้าเนี่ยดีมากๆ ระยะประชิดเนี่ยมีศอก มวยคู่นี้เบียดนะ มองว่าคู่ขี้สูสีเรทเปิดขึ้นมา นิชาวต่อรอง วันนี้หงแดงชอบไปที่ยอดยุทธให้รองไปที่ยอดยุทธนะ วันนี้ชอบไปที่ยอดยุทธมองว่าสรีระรูปร่างดี หน่วยก้านดี ซ้อมอยู่สอโชคมีชัย มาถึงคู่สองคู่สองเพชรวิเศษเพชรเกียรติเพชรเจอสมิงแดงวอจักรวุฒิ126 เพชรวิเศษเนี่ย21จากสารคามนะขณะที่สมิงแดง18จากสุราษฎร์ธานี สรีระรูปร่างนี่เขาเรียกว่าปากหัวตัวเท่าสูง170 3ฟอร์มล่าสุดของเพชรวิเศษ ชนะน็อกยก2จรวดเพชร พอเจริญแพทย์ชนะคะแนนแหลมสิงห์สอเดชพันธ์สุดท้าย แพ้เพชรลำพูนบำรุงสิทธิ์3ฟอร์มล่าสุดของสมิงแดง เสมอเพชรภูผา เอกปูยีนชนะก้องพิชิต แดนเซนจิวเวอรี่ แพ้นะแสงเทียนจิ๋วทีเด็ด99จังหวะฝีมือเนี่ยก็ต้องเพชรวิเศษ เข้าในอาชีพนี่สมิงแดง วันนี้หงแดงชอบไปที่เพชรวิเศษนะ มองว่าเพชรวิเศษวันนี้จังหวะฝีมือถีบขวาวางแข้งถีบขวาวางแข้งถีบซ้ายวางแข้งขวา ไม่เล่นในไม่ปะทะโดยตรงถีบพลิ้วไปเรื่อยขณะที่ สมิงแดง เดินหน้าแล้วท้าดวลนะเดินคีบเกาะเกี่ยววันนี้ถ้าคีบเกาะเกี่ยวได้ก็ได้ลุ้นวันนี้ถ้าคีบเกาะเกี่ยวไม่ติดเสร็จ เพชรวิเศษวันนี้ ไม่มีกลัวสาเหตุที่ไม่มีกลัวเพราะว่าสมิงแดงวันนี้มองว่าไม่มีหมัดไม่มีนาทีทองเป็นมวยเข่าในล้วนๆเดินเข้ามาเนี่ย ถีบซ้ายวางขวาถีบซ้ายวางขวาพลิ้วไปเลยขณะที่จำเป็นที่ต้องเล่นในขวางหน้าแทง วันนี้มองว่าเพชรวิเศษดูดีกว่าจะเบียดเฉือนชนะสมิงแดง วอจักรวุฒิ เลทเปิดนะเพชรวิเศษต่อ19 FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งถ้ามีโฆษณา ดูโฆษณาให้หงแดงโดยหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง มาถึงรองคู่เอกรองคู่เอกเนี่ยวุฒิกรสวนน้ำทานครีเจอเพชรสยามจอพัทยา ถือว่าเป็นมวยล้างตานะ เป็นวุฒิกรเคยชนะมาวุฒิกรเนี่ย19จากกระบี่ขณะที่เพชรสยาม18จากสุรินทร์3ฟอร์มล่าสุดของวุฒิกรแพ้น็อกยก3สุดหล่อสจโต้งปราจีนเพราะนั้นโดนศอกหล่น ชนะคะแนนเพชรสยามจอพัทยาชนะคะแนนทำทองพูนสจเล็กเมืองนนท์3ฟอร์มล่าสุดของ เพชรสยามชนะคะแนนทหารเอกนายกเอท่าสลาชนะคะแนนหยกคีรีทีเอ็นมวยไทยสุดท้าย แพ้ฝรั่งบราซิลนะดิโอนาตามาร็อกฟอกยิม จังหวะฝีมือก็ต้องวุฒิกรนะเป็นมวยขวา แข่งขวาหนักแรงตัวใหญ่สรีระรูปร่างดีขณะที่เพชรสยามมวยเปิดเกมเข้าในอาชีพเป็นมวยซ้าย แข้งซ้ายดีในเหนียวแน่นศอกคมหัวจิตหัวใจเกินร้อย วันนี้เบียดบทคุณทีผมทีคุณทีผมทีหงแดงยังชอบไปที่มวยตัวใหญ่อย่างวุฒิกร สรีระรูปร่างใกล้เคียงกันมวยเคยชนะมานะ วุฒิกรเหมือนไม่มีอะไรแต่เป็นมวยที่ชกแล้วชกยากจริงๆ ถ้าเกิดว่าไม่เก่งจริงไม่เจ๋งจริงนี่เจ๊วุฒิกรยาก วันนี้หงแดงชอบไปที่วุฒิกรมองว่าวุฒิกรเคยชนะมา มวยตัวใหญ่ การที่ เพชรสยามจะเข้ามาเกาะมาเกี่ยว ถือว่าเป็นเรื่องยาก วันนี้วุฒิกรสู้ได้ แล้วจะสู้ได้ดีด้วย วุฒิกรจะเบียดเฉือนชนะเพชรสยามจอพัทยาได้อีกครั้งหนึ่ง เลทเปิดนะวุฒิกรต่อรอง มาถึงคู่เอกเพชรวิชัยกรุ่งธนเกียรติเจอแปงนกเขากม11 133 สดพุ่งขึ้นมาก็ต้องเพชรวิชัยนะ21จากนครศรีขนาดที่เก๋ากึกอาวุธหลากหลายแข้งขวาหนักแรงก็ต้องแปงนกเขากม11 26จากตรัง3ฟอร์มล่าสุดของเพชรวิชัยชนะยอดเพชรพอเจริญแพทย์ชนะศักดิ์ชัยน้อยเอ็มยูเดนสุดท้ายชนะกำชัยพอหลักบุญ3ฟอร์มล่าสุดของแปงชนะนอกยก3เพชรดำแพ้นอกยก4มหามงคล แพ้เพชรทองหล่อโจนูโว จังหวะฝีมือครบเครื่องเพชรวิชัย ฝีมือแข้งขวาหนักแรง แปงนกเขากม11วันนี้มองว่าเพชรวิชัยอาวุธดูหลากหลายกว่า บล็อกแข้งบล็อกหมัดนะไม่ประมาทรุ่นพี่ โดนแล้วไม่แกว่งไม่หลับไม่หล่นนะ วันนี้ดูว่าเพชรวิชัยดูดีกว่า ขณะที่แปงวันนี้ โดนบทเดินเบียด ยืนระยะได้ไหมถ้ายืนระยะได้สู้ได้ วันนี้หงแดงมองว่าเพชรวิชัยดีกว่าจะเบียดเฉือนชนะแปงนกเขากม11เลทเปิดหน้าเพชรวิชัยต่อรอง ให้ต่อไปที่เพชรวิชัย FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งมีโฆษณา ดูโฆษณาหงแดงโดยหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง มาดูมวยรักมวยชอบมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่26 กุมภาพันธ์ ชอบที่หนึ่งชี้ชัดไปที่วุฒิกรสวนน้ำทานคีรี วันนี้มวยเคยชนะมานะมวยตัวใหญ่ วันนี้คู่ต่อสู้เกาะเกี่ยวไม่ติดจะเบียดเฉือนชนะได้อีกครั้งหนึ่งเลดเปิดวุฒิกรต่อรอง ชอบที่สองชี้ชัดไปที่เพชรวิเศษเพชรเกียรติเพชร มองว่าเพชรวิเศษเพชรเกียรติเพชรเนี่ยคู่ต่อสู้เป็นมวยไม่มีนาทีทอง ไม่มีหมัดไม่มีอาวุธทีเด็ด วันนี้มองว่าเพชรวิเศษสู้ได้ ถีบซ้ายวางขวาถีบซ้ายวางขวา จังหวะฝีมือล้วนๆวันนี้จะกินสมิงแดงวอจักรวุฒิ เลดเปิดนะเพชรวิเศษต่อ19ชอบที่2ชี้ชัดไปที่เพชรวิเศษชอบที่3ชี้ชัดมาที่เพชรวิชัยกรุ่งธนเกียรติ วันนี้มองว่าสดอาวุธเยอะดูว่าหลากหลายจะเบียดเฉือนชนะรุ่นพี่แปงนกเขากม11ได้แบบเร้าใจนี่คือชอบที่3ส่วนชอบสุดท้ายมองว่าเบียด นิเชาก็แก่งยอดยุทธได้เปรียบสรีระ วันนี้คุณทีผมทีมึงทีกูที ชอบไปที่ยอดยุทธนายกนินท่าขนอมจะเบียดเฉือนชนะนิเชา เอราวัณได้แบบสนุกเลดเปิดนิเชาต่อรอง FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งมีโฆษณาดูโฆษณาหงแดงโดยหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ถ้าต้องการข้อมูลอัปเดตล่าสุดช่างก่อนชกเห็นยังไงเล่าอย่างนั้นไม่มีรับลวงพราง FC สามารถนำข้อมูลเหล่านี้ไปประกอบการต่อสู้ไปประติดประต่อไปเชื่อมต่อ กับแนวคิดแนวทางของตัวเอง เห็นก็ตามไม่ชอบก็สวน วันนี้ก่อนจากกันขอให้ FC ทุกคนประสบแต่ความโชคดีปราศจากโรคภัยไข้โควิดอยู่ตัวไหนตัวนั้นเข้าอยู่ตัวไหนตัวนั้นชนะ วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ